มีอีกพรรคหนึ่งพรรคภูมิใจไทยอันนี้ผมฟังข่าวตอนแรก
ค่ะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง นะหมายถึงว่า
อืม
ถ้าคุณมนัญญาลาออกเพื่อที่จะไปอยู่กลุ่มอื่นพรรคอื่นเนี่ย ฟังดูแล้วมันก็รับมันดูแปลกๆแปลกๆเพราะว่าอะไรคุณมนัญญาเนี่ยแกก็เป็นน้องสาว ของคุณชาดาไทเศษน้องแท้ๆเลยใช่ไหมเออพี่ชายก็มีบทบาทสำคัญอยู่ในพรรคภูมิใจไทยอยู่ๆจะออกไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะไม่น่าเป็นไปได้นะแต่ออกนะออกนะครับก็มีการยืนยันชัดเจนว่าลาออกกันไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะแต่เหตุผลที่ออกก็คือก็บอกว่าไปเพื่อไปทำงานในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งเป็นองค์กรกองทุนในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้มอบให้กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยดูแลกองทุนนี้นะและตำแหน่งนี้นะผู้ทรงคุณวุฒิของ กรรมการบริหาร กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยต้องไม่สังกัดพรรคการเมืองอ่าคุณมนัญญาก็อยากจะไปทำงานตรงนี้ก็เลยลาออกจากพรรคภูมิใจไทยเพื่อให้มีคุณสมบัติ ต้องตามระเบียบของกองทุนนี้ก็เลยลาออกไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แต่ข่าวเพิ่งจะมาออก ประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะ แล้วทั้ง ทั้งคุณชาดาเอง ทั้งคุณอนุทินเองก็ออกมายืนยันนะคะ เพราะว่า มันก็มีการไปเข้าใจกันไปว่า มีปัญหากับบ้านใหญ่อุทัยธานีหรือเปล่านะคะ คุณอนุทินก็ออกมายืนยันบอกว่า ก็นี่ไง ชี้ไปที่คุณชาดาบอกบ้านใหญ่อุทัยก็อยู่นี่ไง ระหองระแหงหรือเปล่า
เออ
ยืนอยู่นี่ไง แล้วคุณเจเศรษฐ์ คุณเจเศรษฐ์ ไทยเศรษฐ์ ลูกชายของคุณมนัญญาก็เป็นกรรมการบริหารของพรรคอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอน เดี๋ยวไปฟังเสียงยืนยันทั้งคุณอนุทินแล้วก็คุณชาดาค่ะ
ท่านมนัญญาต้องลาออกเพราะว่าท่านน่ะไปเป็น อะไรนะคณะกรรมการพัฒนากองทุนสตรีซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะต้อง พ้นจากความเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จริงๆออกไปตั้งแต่เดือนกุมภาผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ถึงจะมีข่าวมาเมื่อเช้าวันนี้ก็ผมก็ดูตามกลุ่มไลน์ก็เห็นนะครับ จริงๆท่านลาออกไปตั้งแต่กุมภาแล้วผมก็เลย งงๆเอ๊ะ ท่าน เลยโทรไปถามก็ได้ข่าวได้ได้รับข้อมูลมา
ท่านเหมือนของท่านไปไปรับตำแหน่งอื่นไปรับรับตำแหน่งหน้าที่อื่นมาภารกิจอื่น
ฮะ ท่านรับเป็นอะไรกรรมการกองทุน
ปี
นะ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้วยของกองทุนเลยนะ กองทุนพัฒนาสตรีอะนะครับ
ไม่ได้มีความระหองแหงกับบ้านใหญ่อุทัยเลยใช่ไหมครับผมเห็นมีข่าวมีข่าว
บ้านใหญ่อุทัยนี่ไงของแห่งไว้แล้วเนี่ยอยู่เนี่ย ยืนโย่งอยู่เนี่ยอ่า
ยังแน่นอยู่ครับ
ลูกชายของท่านมนัญญาก็เป็นกรรมการบริหารพรรค ภูมิใจไทยคุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ตอนนี้ทำงานหามรุ่งหามค่ำให้พรรคเลยนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่พวกเราก็จะต้อง ฟูมฟักขึ้นมาให้มารับช่วงต่อเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเป็นเป็น เป็นผมก็ไม่เข้าใจว่าวัตถุประสงค์ของคนปล่อยข่าวแต่ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยแน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็ ไม่มีไม่มีความหมายใดๆนะครับเพราะทุกวันนี้ ในทางการเมืองทุกอย่างมันก็ลงตัวหมด คุณท่านชาดาก็ทำงานอย่างเต็มที่ในเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเนี่ยท่าน ถามถามว่าท่านมนัญญาลาออก
อ๋อ ลาลาออกไปเป็นผู้ทรงวุฒิในกองทุนครับผม
เห็นไหม ก็ได้คำตอบเดิม
ครับผมลาออกตั้งสามสี่เดือนแล้วครับผมแต่ข่าวออกมายังไงไม่ทราบนะครับคือระยะนี้กระแสการเมืองมันทำให้วุ่นวาย
อืม น่ ไว้ท่านชาดาลาออกค่อยมาถามอืม
บ้านบ้านใหญ่บ้านใหญ่อุทัยยังแน่นปึ๊กใช่ไหมครับ
จะได้ปรับครม
บ้านใหญ่อุทัยก็ยังรัก
ก็อยู่ที่ผมนี่ครับ
รักกันอยู่ที่เขาเจอกันสองคนพี่น้องเขาจุ๊บกันตลอด
ผมอยู่กับสองพี่น้องครับผมครับ
อืม
เห็นเห็นมีข่าวว่าแบบผมจะย้ายมุ้งการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีหรอกครับผมไม่มี ไปตีความกันเอาเองครับผมลาออกมาสามเดือนแล้วครับเนื่องจากจะไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิต้องไม่ไม่เป็นสมาชิกพรรคนะครับผม
อืม เคยเห็นมุ้งท่านชาดาเปล่า ในห้องนอนอ่ะกว้างสามเมตรอืม ย้ายยาก
มุ้งใหญ่
อืม
มุ้งใหญ่ย้ายยากนะครับ
ย้ายยากย้ายยาก
จะมีการปรับขบวนทัพยังไงไหมครับ
ไม่มีครับ คุณเจเศษแต่ที่ผมบอกไงตอนนี้เป็นกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยนะ นะแล้วก็ทำงานกับทีมงาน ที่เป็นคนรุ่นใหม่ ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้เขาเขาเขาทำงานเยอะมากแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ของพรรคนะครับ
ก็อุทัยยังแน่นปึก
ไม่มีปัญหา ฮะ
อุทัยยังแน่นปึกแน่นอน
อุทัยอะ ไม่ไม่รู้จะไม่รู้จะตอบไงเดี๋ยวหาว่าคุยเออ
ครับ มีปัญหาบ้านใหญ่ไปผมงงกับคำถามนี้มากเลยนะ นะโอ้คุณมนัญญาจะไปมีปัญหากับบ้านใหญ่อุทัยก็คือคุณชาดาไทยเศรษฐ์ได้ยังไง ก็อยู่บ้านเดียวกัน <laughs> นะเออเขาก็บ้านใหญ่อุทัยด้วยกันนั่นแหละนะคุณมนัญญาก็รอบที่แล้วเนี่ยที่ได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะก็เพราะคุณชาดาไม่เป็น
<chuckles>
ถูกไหม
ค่ะ
เออแล้วก็อย่างที่คุณอนุทินอธิบายก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะแต่ว่าเอาแหละช่วงนี้ภูมิใจไทยเนี่ยแต่มันก็จับจับ อ่าเป็นข้อสังเกตได้เหมือนกันนะคุณนิตยาข่าวแบบเนี้ย
ค่ะ
เหมือนที่คุณชาดาบอกอ่ะเอ๊ะเขาลาออกมาต้อง สองสามเดือนแล้วทำไมเพิ่งมามีข่าวช่วงนี้
ทำไมข่าวเพิ่งออก อื
อ่าเนี่ยภูมิใจไทยก็กำลังโดนอะไรหรือเปล่าใต้น้ำ
มๆ ๆ อืม อื
นะฮะ
ม <chuckles> ก็เป็นไปได้
<laughs>
ก็เป็นไปได้นะคะ